안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง NCT 127 กันนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้อัลบั้ม 2 Baddies ของ NCT 127 นั้นทำสถิติใหม่ได้อีกครั้งนะครับกลายเป็นอัลบั้มแรกนะครับของศิลปินใน SM ที่มียอดขายในสัปดาห์แรกบน Hanteo Chart เนี่ยสูงที่สุดเลย ซึ่ง NCT 127 นั้นก็ทำได้เป็นศิลปินกลุ่มแรกใน SM เลยนะครับ หลังจากที่ปล่อยเพลงแล้วก็ปล่อยอัลบั้มออกมาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการสำหรับ 2 Baddies จาก NCT 127 นะครับยอดสั่งซื้อเนี่ยก็ถล่มทลายกันมากๆเลย และความปังของยอดสั่งซื้อนี้ของ NCT 127 นั้นนะครับ ก็เลยส่งผลให้อัลบั้ม 2 Baddies จาก NCT 127 กลายเป็นอัลบั้มที่มียอดขายในสัปดาห์แรกบน Hanteo นะครับสูงที่สุดของศิลปินในค่าย SM Entertainment โดยอัลบั้มนี้ 2 Baddies นั้นนะครับได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ในตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วสำหรับการวางจำหน่ายอัลบั้ม 2 Baddies อย่างเป็นทางการ สัปดาห์แรกนะครับภายใน 7 วันนั้นอัลบั้ม 2 Baddies ของ NCT 127 สามารถมียอดขายได้ถึง 1,547,595 อัลบั้มนะครับในวันแรกที่วางจำหน่ายในวันที่ 16 กันยายนนั้นเนี่ยยอดขายวันแรกก็พุ่งขึ้นไปสูงถึง 400,000 กว่าเลยนะครับ 491,860 อัลบั้มและในวันต่อมาเนี่ยก็ขายได้แบบปังๆเรื่อยๆต่อยอดมาได้แบบว่าดีมากๆเนี่ยนะครับในวันที่ 17 นั้นเนี่ยขายได้ถึง 20,000 กว่าอัลบั้มเลยในวันที่ 3 นั้นเนี่ยยอดก็ลดลงมาจากเดิมเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในวันที่ 4 5 6 วันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายอดเนี่ยค่อยๆทยอยขึ้นมานะครับจากวันที่ 3 10,000 กว่าอัลบั้มวันที่ 4 เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 20,000 กว่าอัลบั้มนะครับและในวันที่ 5 นั้นกระโดดขึ้นมาเลย 100,000 กว่าอัลบั้มนะครับที่สามารถขายได้แล้วก็พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆในวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 และวันที่ 7 อีก 300,000 กว่าอัลบั้มรวมทั้งสิ้นนะครับก็มียอดขายทั้งหมดเนี่ยทะลุ1,500,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ 1,547,595 อัลบั้มภายใน 7 วัน หลังจากที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการยอดนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยซึ่งยอดขายสัปดาห์แรกของ NCT 127 บน Hanteo นั้นก็เป็นยอดขายที่สูงที่สุดของศิลปินในค่าย SM แล้ว และนอกจากนั้นก็ยังอยู่ในอันดับที่ 3 ของยอดขายบน Hanteo Chart ประจำปี 2022 นี้อีกด้วยนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่า NCT 127 ในเขามาแรงมากๆเลยจริงๆ กับการคัมแบ็กใน 2 Baddies นะครับ เพลงเนี่ยก็ปังมากๆกระแสเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงที่ชื่นชอบในเพลงแล้วก็สไตล์ของ NCT 127 นะครับการกลับมาในครั้งนี้ไม่ทำให้แฟนๆนั้นผิดหวังจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นแฟนเพลงของ NCT 127 ได้ฟังเพลง 2 Baddies แล้วรวมไปถึงได้ดู MV แล้วและก็ได้ฟังเพลง B-side ในอัลบั้มไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบเพลงไหนกันบ้างที่สุดก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยรวมไปถึงใครที่สั่งซื้ออัลบั้ม 2 Baddies แล้วนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างได้เห็นอัลบั้มกันแล้วหรือยังมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยเช่นกันนะครับแต่ต้องยอมรับเลยจริงๆว่าการกลับมาครั้งนี้ของ NCT 127 นั้น สมมงมากๆเลยนะครับ กับยอดขายที่ปังมากๆ และกระแสเพลงเนี่ยก็ดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ NCT 127 กับการคัมแบ็กในอัลบั้ม 2 Baddies กันด้วยนะครับ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ NCT เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ NCT 127 กันเยอะๆนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 안녕.